เปิดภาพครอบครัวโอปอลสุชาตานะครับ missworld สองพันยี่สิบห้า คนแรกของไทย หล่อสวยทั้งบ้านแบบนี้นะฮะไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงงามระดับโลก สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับเราไปส่องโมเมนต์สุดอบอุ่น และเต็มไปด้วยพลังเบื้องหลังความสำเร็จของโอปอลสุชาตาช่วงศรี missworld สองพันยี่สิบห้า คนแรกของไทย ที่เพิ่งสร้างประวัติศาสตร์ชาติไทยในรอบ เจ็ดสิบสอง ปี บนเวทีระดับโลกอย่าง missworld หลังจากคว้ามงใหญ่ให้ประเทศไทยได้สำเร็จในโลกโซเชียลก็มีการแชร์ภาพครอบครัวของโอปอลที่ทำเอาแฟนๆและชาวเน็ตถึงกับฮือฮานะฮะ เพราะไม่ใช่แค่โอปอลจะหน้าตาดีคนเดียว คุณพ่อคุณแม่ของเธอก็หล่อสวยระดับดาราเลยทีเดียว คุณพ่อธเนศดอนกำเนิดและคุณแม่สุภัตราช่วงศรีทั้งคู่เป็นชาวจังหวัดภูเก็ตและประกอบธุรกิจโรงแรมในพื้นที่ เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่มีรากฐานมั่นคง แต่สิ่งที่น่าชื่นชมไม่แพ้กันนะฮะคือการเลี้ยงดูโอปอลให้กลายเป็นผู้หญิงที่เปี่ยมไปด้วยความมั่นใจสติปัญญาและบุคลิกภาพที่น่าจับตามอง โอปอลเคยให้สัมภาษณ์ว่าคุณพ่อคุณแม่คือแรงบันดาลใจสำคัญในชีวิต และหนูอยากให้คุณแม่เขียนหนังสือเลี้ยงลูกเลยค่ะ โดยหลังจากที่มีการเปิดภาพครอบครัวนะฮะโซเชียลก็แห่แชร์กันรัวๆ พร้อมคอมเมนต์ว่าไม่แปลกใจเลยว่าทำไมลูกสาวสวยขนาดนี้ คุณแม่คือเอลิทมากๆ สายตานุ่มนวลแต่ทรงพลัง คุณพ่อหล่อแบบมีคลาส ดูอบอุ่นเป็นต้นนะฮะ ก็เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่สวยและหล่อกันแบบไม่มีใครยอมใครจริงๆนะครับแต่จากการวิเคราะห์นะฮะว่าทำไมโอปอลคว้ามงระดับโลกได้สำเร็จ ข้อหนึ่งเลยนะฮะด้วยภาพลักษณ์ของโอปอลที่มีความสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร หน้าตาที่โดดเด่นและการวางตัวที่ดีเยี่ยม อย่างที่สองนะฮะก็เกิดจากการสนับสนุนจากครอบครัว โดยที่บ้านนะครับเลี้ยงดูให้เห็นคุณค่าของตัวเอง และให้ความสำคัญกับการศึกษา อย่างที่สามนะฮะก็น่าจะเป็นการเตรียมตัวที่ต่อเนื่อง โดยโอปอลเองนะฮะก็ได้ผ่านเวทีใหญ่มาแล้วทั้ง Miss Universe Thailand Miss Universe สองพันยี่สิบสี่ จนมาถึง Miss World สองพันยี่สิบห้า และข้อที่สี่นะฮะการมีจุดยืนทางความคิดเป็นของตัวเอง โอปอลเป็นสาวที่พูดเก่ง พูดชัดเจน มีเป้าหมาย และสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ แล้วเพื่อนๆคิดว่าโอปอลควรให้คุณแม่เขียนหนังสือเลี้ยงลูก หรืออยากให้ครอบครัวนี้นะครับเปิดช่อง YouTube แชร์วิธีเลี้ยงลูกยังไงให้ปังระดับโลก ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนะครับ และขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พีนิวด้วยนะครับ สวัสดีครับ